และก็พี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งของผมนะครับซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสามร้อยสามสิบเก้าหมู่บ้านยี่สิบเจ็ดตำบลนะครับอยากให้ทางกระทรวงการคลังเนี่ยได้ประสานงานเอาตู้ เอ ที เอ็ม นะครับไป วางไว้ตามจุดต่างๆนะครับอาจจะแบ่งเป็นโซนก็ได้เพราะว่าช่วงนี้นั้น เอ่อเป็นช่วงของการที่การเบิกถอนเงินเนี่ยนะครับก็กระจายไปทุกหมู่บ้านทุกตำบลและพี่น้องก็มาแออัดอยู่แต่ในตลาดส่วนใหญ่ผมคิดว่าเหมือนเหมือนกันหมดเลยครับ อำเภอต่างจังหวัดนี่ก็จะมีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่เฉพาะในตัวอำเภอ ก็อยากให้กระจาย สองสาม องค์การบริหารส่วนตำบลน่าจะมีทั้งที่เอาไปไว้ที่อบตนะครับจะได้อำนวยความสะดวกให้กับข้าราชการนะครับพนักงานลูกจ้างบ้างกำนันผู้ใหญ่บ้านแม้แต่พี่น้องประชาชนจะได้เบิกจ่ายกันสะดวกนะครับแล้วก็การเดินทางก็จะไม่จำเป็นต้องเดินทางกันไกลและอุบัติเหตุอาจจะ ไม่เกิดขึ้นก็ขอฝากกระทรวงการคลังได้ขอความร่วมมือไปยังธนาคารโดยเฉพาะธนาคารที่กระทรวงการคลังดูแลอยู่นะครับธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธนาคารธกส นะครับเป็นการเร่งด่วน นะครับก็อยากจะกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าเป็นปัญหาของพี่น้องในการเบิกถอนจ่ายเงินจริงๆช่วงนี้นะครับก็ขอฝากท่านประธานผ่านไปยัง กระทรวงการคลังด้วยครับขอกราบขอบคุณครับ
ครับขอบ